นานาย
ครับ
สวยไหม
ไหนดูซิ
นี่
โอ้ สวยมากเลย มีรูปอื่นไหมคะ
เนี่ย อันนี้โอปะเจ๊กา
นี่มีอีกมีอีก
อุ๊ยอันนี้ก็สวย
เขาว่าบ่าเดี่ยวนี้มันมีเมียสองคนแม่นก่อ
อุ๊ย สวยมาก เอ้ยโอ้น่ารักที่สุดเลยขอบคุณนะคะ ถ่ายหนูออกมาสวยมากเลยอ่ะ
สวยไหม
สวยที่สุดเลยค่ะ
หนูชอบไหมครับ
หนูชอบมาก
พี่ก็ชอบ
หนูชอบที่สุดเลย หนูชอบกว่า
พี่ชอบกว่า พี่ชอบมาก
ชอบรูปหรือว่าชอบหนูคะ
ชอบหนูแหละ
แล้วหั้นเป็นเมียน้อยกว่าเมียหลวงน่ะ
คนนั้นเขาว่าเมียหลวงนะ เนี่ยอีป้าเนี่ยเขาว่าเป็นเมียน้อย
เป็นอย่างว่ากูเมียน้อยเมียน้อยอีวอกมือเขาเนี่ย เมียน้อยมันอย่าง
นางเลควายจะหั้นเหรอ
สวยมากเลยนะนาย
โอ้ ประเดี๋ยวนี้มันเกิดอะไรอย่างขึ้นเนี่ย
เกิดอะไรหยัง
ก็อีวอกนั่นหาว่ามันหาว่ากูเป็นเมียน้อยเนี่ยประเดี๋ยวเนี่ย
อย่างงั้นน่ะ
กูก็บอกกูเป็นคนมาก่อนแต่กูก็ต้องเป็นเมียหลวง น้องนายนี่กับเมียน้อยอ่ะ แล้วหาว่ากูเป็นเมียน้อยเมียน้อยกูเตวมาแต่แก
มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เป็นอย่างอันในหยัง เปิ้นมาก่อนเปิ้นเป็นเมียหลวงอันเนี้ยเมียน้อยเนี่ย
พี่บาย ตั้งสติ พี่บายยังไม่รู้อีกเหรอคะ
รู้อะไรคะ
เมียหลวงเมียน้อยเนี่ย หลักฐานมันทนโทษ เห็นไหม นี่ไง
อ๋อ ตายละ มันหมายถึงจะอี้กะ
ใช่
รู้เรื่อง
แล้วอย่างใดน่ะก็อยู่ห้าน่ะเป็นปิงกะ คือมาโกบจังอะเนี่ย เนี่ย คือจะมีเมียสองคนน่ะเอาคือกุ้มเร็วไป
เฮ้ย ลำบากแต่เลยชีวิตโอ้ย มีเมียหลายก็เป็นเอี้ยเลย ฮะก่าย